ไหนๆก็ได้อู้ถึงเรื่องคาสิโนแล้วเนาะ ก็อู้ให้มันจบเหีย <laughs> เนาะ มีคนถามมาว่า วันเด้อ สอบถามค่ะว่าที่ทำงานประจำหรือคนทำงานให้รัฐบาลให้รัฐ ประเทศเดนมาร์กนี่นะ ที่ทำงานเขามีกฎหรือ มีกฎหมายห้ามให้พนักงานเล่นการพนันหรือคาสิโนแบบนี้ไหมคะ กฎของรัฐบาลที่นี่คือถามว่า เอ่อรัฐบาลที่นี่เขามีกฎหมายหรือเปล่าไม่มีกฎหมายค่ะใครอยากเล่นก็เล่นแต่ ต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเอ่อ คุณต้องทำงาน เพราะว่าคนเดนมาร์กมันไม่ได้มีบ้านเหมือนคนเมืองไทยจะก่อนเมืองไทยถ้าไม่มีเงินก็ไปยืมเปื่อนคนนั้นคนนี้หรือว่าไป เอากับญาติพี่น้องแต่คนเดนมาร์กไม่ใช่คนเดนมาร์กถ้าอายุสิบแปดปีก็คือ แยกบ้านไปอยู่เองคุณต้องทำมาหากินเองเจ้าบ้านเองหรือว่าอาจจะอยู่กับพ่อกับแม่แต่ว่าต้องช่วยจ่ายค่าน้ำกับไฟ เธอต้องรับภาระผิดชอบว่าเดือนเนี่ยเธอจะต้องมีค่าค่ารายจ่ายอะไรมั่ง อืมสำหรับคนที่ ที่ที่ถามมาว่าเอ่อกฎหมายเขาบังคับหรือเปล่า กฎหมายเขาไม่บังคับใครจะเล่นก็เล่นแต่ ช่วงที่เล่นคาสิโนเนี่ย ยังยังยังคนเล่นในแอปโทรศัพท์นี่เนาะ คาสิโนใหญ่ไม่ค่อยมีคนไปหรอก ส่วนมากเขาจะเขาเหงาเขาอยู่บ้านเขาก็จะกดโทรศัพท์เล่นนี่แหละเหมือนดิวอะเออ แต่แต่ถึงเวลาถ้ากดกดเข้าไปเขาไม่ใช่ว่าวันนี้กูมีเงินสมมุติว่าวันนี้มีเงินหมื่นหนึ่งใช่ไหมกดเข้าไปเล่นจนหมดไม่ใช่นะ เราจะเล่นจนหมดก็ได้แต่ เอ่อในแอปของเขาอะเขาจะบอกเลยว่า เขาจะจำกัดวงเงินว่าให้ใส่ได้วันละเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าคุณเติมเยอะๆแล้วก็เล่นทุกวัน เขาก็จะส่งข้อความมาบริษัทคาสิโนนะส่งข้อความมาว่า ฉันคิดว่าคุณน่ะติดคาสิโนแล้วคุณจะต้องไปบำบัด เขาจะสอนเขาตัวเองไม่ใช่ว่าที่เขาเปิดให้เล่นก็คือ เพื่อมันเหงา ความคิดของสมศรีนะเออโดยเฉพาะในเดนมาร์กเนี่ยเวลา คนส่วนมากจะเล่นอยู่ในบ้านเพราะว่าไปทำงานมาเหนื่อย relax เนี่ยพูดจะอย่างกะกดเข้าไปเล่นเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าบางคนก็เล่นเป็นวันเป็นคืนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีข้อความมาเตือนส่งอีเมลมาเตือนว่าเธอสมควรเล่นเยอะขนาดนี้แล้วเขาก็จะไปเช็คว่าเอาเงินมาจากไหนอย่างเงี้ยเออถ้าทำงานเขาธนาคารเขาก็เช็คด้วยนะถ้าสมมุติว่ามีเงินเอ่อ อย่างเรามีเงินเดือนสามหมื่นใช่ไหมถ้าเราเอาไปเล่น เอาไปเล่นเยอะเกินไปอืม ธนาคารก็จะเตือน เพราะว่าโอนจากโอนจากเงินจากธนาคารเราเข้าไปคาสิโนใช่ไหมธนาคารก็จะเตือน ว่า แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ เออ เธอไปกู้เงินกับเหมือนกัน อืม อย่างที่นี่ถ้าเขาจะไปกู้เงินนะ เขาไม่ต้องไปเห็นตัวกัน เขาแค่ มีงานทำ มีใบทำงาน มีใบอยู่ก็การันตีได้แล้ว คุณไม่เป็นหนี้ที่ไหน โอเค บริษัทนั่นก็คือกู้ กู้ได้ก็คือ แค่นั้นแหละ กู้ทางออนไลน์เลยค่ะ บ้านนี้เขาจะทุกอย่างไปจะออนไลน์หมด เติมเงินเข้าคาสิโนก็ออนไลน์เหมือนกัน ถามว่าถ้ารัฐบาลบังคับไม่บังคับหรอกใครจะเล่นก็เล่น แต่ว่าเธอจะต้องเอาตัวเธอให้รอด ถ้าคนที่ไปขอเงินรัฐบาลช่วยเหมือนคนป่วยหรือว่าคน เอ่อจะได้นี่ คนป่วย คนไปขอขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล บ้านเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราตกงานหรือว่าเราไม่มีเงิน เราไปขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลได้นะ รัฐบาลเขาจะช่วยทุกอย่าง แต่เขาจะเช็คบัญชีคุณด้วยว่าบัญชีคุณอ่ะ คุณเอาเงินมาจากไหน คุณไปทำอะไร ถ้าสมมุติว่าเงินหลวงให้มาเดือนละห้าพันจะก็ ห้าพัน เขาก็จะเช็ค เขาจะรู้หมด เขาจะรู้กันหมดอ่ะ เออ ว่าเธอเล่นเล่นห้ามเล่น เงินถ้าค่าคนไหนตีกินเงินหลวงอ่ะ ที่กินกินเงินหลวงอ่ะนะ หรือว่าเงิน ถ้าเล็กๆน้อยๆนะไม่เป็นไร แต่ถ้าเติมเข้าไปเยอะอ่ะไม่ได้ หลวงเขาจะเช็คตลอด อืม ส่วนตีสมศรีอู้เรื่อง เอ่อ คาสิโนตี เมืองไทยใช่ไหม สมศรีก็พูดในส่วนที่สมศรีรู้มา แต่เรื่องเขาจะไปเปิดตรงเปิด เอ่อ มีอะไรอย่างนี้เป็นห้องอะไรอย่าง เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะคะ เขาเปิดคาสิโนแค่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม มันมีงานศิลปะสวนสวนสนุกร้านค้า มีเขาไม่ได้มีไม่ได้เปิดคาสิโนแบบใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยก็คนเขียนก็คงจะประมาณนั้นเนาะ มีคอมเพล็กซ์เป็นศูนย์รวมความบันเทิง นู่นนี่นั่นโรงละครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้ามันมีคาสิโนอ่ะ คนมันก็ต้องเข้าใจก่อส่วนคนลากเขาจะเอาคนมีเงินเท่านั้นเข้าก็อย่างที่สมศรีบอก เท่าที่สมศรีเห็นมาสมศรีพูดถึงเดนมาร์กเนาะแต่ว่าเมืองไทย ถ้าสมมุติว่าคาสิโนเขาบริหารไม่ได้ ก็คือนั่นแหละ อย่างสมศรีบอก ถ้า พอคนคนรวยอ่ะมีแค่หย่อมเดียว คนคนรวยมันมีน้อยกว่าคนจนใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า คาสิโนมันไปไม่ได้ เขาก็ต้องให้บริให้คนต่างชาติเข้ามาบริหาร คนต่างชาติมันก็ต้อง เงินน่ะทำได้ทุกอย่างเข้าใจปะเขาก็ต้อง เปิดแอปทางมือถือใช่ไหม ให้คนเล่นทางในมือถือหรือว่าเอาตู้ตู้แบบตู้เหมือนตู้เติมเงินเห็นไหม เออปวดไหล่เหมือนตู้เติมเงินน่ะ เขาก็เอาไปวางไว้ตามร้านค้าอย่างสมศรีบอกนั่นแหละ ในเดนมาร์กก็มีเนี่ย หน้าบ้านร้านบาร์ที่เขาไปนั่งกินเนี่ยมีทุกร้าน มีทุกที่ เขาก็เอาไปหยอดไปหยอดไปหยอดได้ก็ได้ไม่ได้ก็เสีย ถ้าว่าถ้าไปตี คาสิโนใหญ่ใช่ไหมที่แบบว่าเขาจะเปิดใหญ่เนี่ย ก่อนเข้าคุณจะต้องเสียเงินค่าบัตรเข้า ที่นี่ก็เหมือนกัน ถ้าไปคาสิโนใหญ่ก่อนเข้าคุณจะต้องเสียเงินเข้าก่อน เสียเงินเดินเข้าไป ข้างในนะ เล่นไม่ไม่เล่นเนี่ยคุณก็ก็ต้องเสียเงินเข้าไป แล้วใครจะไปเสียเงินนะ ถ้าคนคนจนมันได้วันละสามร้อย เสียกาบัตรเข้าไปกี่บาทแล้ว มันเข้าไปหรอก มันก็ไปตามร้านโชห่วย หรือว่าไปเล่นในโทรศัพท์มันนี่แหละเจ้า โอนเงินเข้าโทรศัพท์เนี่ย โอนเงินเข้าบริษัทนี่ เล่นตามแอปค่ะ เอาเตอะเอาหัวเป็นประกัน มันต้องมีแบบนั้นอยู่แล้วเจ้า ขนาดทุกวันในผิดกฎหมาย คนยังแอบเล่น ผัวเมียทะเลาะกันแถวบ้านสมศรีนี่แม่นึงนั่นนะเจ้า บางคนเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลเห็นไหม เอาเงินเปิดมา บางคน ปีน้องไปทำงานต่างประเทศ อืม คนอยู่บ้านเล่นกด จะเอาเงินมาสร้างบ้านได้สร้างบ้านสักกำคนบ้านสมศรีนี่แหละ เงินไปสามสี่ล้าน เอาไปเล่นหมดเลยค่ะ สุดท้ายบ้านก็ไม่ได้สร้าง ขนาดเมืองไทยตอนเนี้ยผิดกฎหมายผิดกฎหมายเพราะอย่าง เพราะว่า โอนเงินเข้าบัญชีคนก่อน แล้วก็ คนคนนั้นถึงจะโอนเข้าบริษัท ขนาดผิดกฎหมายคนยังเล่นเอาแล้วถ้าสมมุติว่า เอ่อ มันถูกกฎหมายใช่ไหม มันยังอย่างจำเล่น ต่อมาต่อไปมันก็จะมีที่นี่เด็กเด็กไม่ว่าเด็กไม่ว่าคนโต มันก็เล่นได้ละใช่ก็ โอนเข้าบริษัทเลยเงินน่ะ เออ เหมือนที่สาวดิวเขาเล่นเนี่ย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 เหมือนดิวเขาเล่นนะเขาเล่นในโทรศัพท์นะคะเขาไม่ได้ไปแล้ว ถ้าไม่เล่นในโทรศัพท์มันก็ไปคีออสคีออสหรือว่าร้านค้าโชห่วย ข้างบ้านมันแหละเจ้า มันก็ไปนั่งกด มันก็ดังตรีดมันเหมือนกดเกมอะ เอาเงินหยอดเข้าไป เอาเงินหยอดเข้าไปเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยววันหลังสมศรีมีเวลาสมศรีจะไปถ่ายให้ดูนะ ร้านค้าทั่วไปนะมีทุกที่ แต่ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะร้านค้าแบบ เปิดห้องอย่าง มันไม่ใช่เซเว่นนะ มันเหมือนมันเหมือนร้านค้าบ้านเฮาอ่ะ เออ ร้านของชำบ้านเรานี่แหละ อย่างที่บอก ตอนแรกเขาก็ไม่ลงเยอะหรอก เขาก็ลงแค่ตู้สองตู้ ตู้สองตู้ พอนานๆไปมันก็ เจียสมศรีเออ ก็แล้วแต่ อันนี้ก็ ในเมื่อถามมาสมศรีก็อธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือนี่แหละเจ้าสมศรีอธิบายให้ฟังแล้ว ต่างประเทศเขาจะไม่ห้ามหรอกว่าใครจะเล่นหรือไม่เล่น แต่ว่าเธอต้องเอาตัวเธอให้รอด แต่จะไปขอเงินหลวงจ้วย หลวงเขาก็จะเช็คบัญชี เพราะว่าต่างประเทศทุกอย่างมันอยู่ในคอมหมดเจ้า เหมือนโอนเงินเข้าเนี่ย โอนเงินขนาดเปลี่ยนสมศรียืมสตางค์สมศรีไปอีนะ ถ้าเปลี่ยนจะโอนเงินเข้ามาให้สมศรี ถ้าพันสองพันนี่เป็นอย่าง ถ้าเป็นห้าพันเป็นหมื่นเขาจะถามธนาคารจะถามเลยว่าเงินค่าอะไร เพราะบ้านเขาทุกอย่างมันเป็นภาษีหมดเจ้า ทุกอย่างมันต้องถูกต้องตามกฎหมายหมดอย่างสมศรีบอกอะ แต่เมืองไทยอะเนาะ เออ ก็คิดดูก็แล้วกันเนาะ เออสมศรีก็อธิบายได้แค่นี้แหละเจ้า มันบางทีมันอาจจะไม่เป็น ก็มีหลายคนท่วง อาจจะไม่เป็นอย่างที่สมศรีอู้ก็ได้ มันก็ไม่แน่เสมอไป แต่ในเมื่อมันไปถึงขนาดนั้นแล้ว อันนี้ก็เล่าในเหตุการณ์ที่ หลายๆประเทศเนาะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่ามี ทุกประเทศอะทำแบบนี้ ประเทศที่เป็น เอ่อ เปิดคาสิโนอะก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นแหละ อเมริกา อเมริกาเขาก็เอาเขาแอปโทรศัพท์เจ้า แต่ไม่เพียงแต่ว่าเขาไม่ผ่านธนาคารคนในคนบ้านเฉยๆ เขาโอนเข้าบริษัทเลย นี่แหละเจ้า อันนี้ก็คืออธิบายเราเรียบร้อยนะคะ ก็ ลุ้นกันต่อไป เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้ตัวเจ้า ขอบคุณค่ะ